คุณผู้ชมคะสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศนะคะหรือจิสด้าขณะนี้ได้ใช้เทคโนโลยีดาวเทียมสนับสนุนการแก้ปัญหาผักตบชวาขวางทางน้ำค่ะเพื่อเปิดทางระบายน้ำสายหลักนะคะรวมถึงสายรองเพื่อต้อนรับฤดูฝนค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะก็คือดาวเทียมไทยโชตดาวเทียมแลนแซส เอทและดาวเทียม เซนติเนล ทู นะคะสามารถนำมาใช้ในการวิเคราะห์และบริหารจัดการผักตบชวาได้นะคะทางด้านของนายอนุสรณ์รังสิพานิชรักษาการนักภูมิสารสนเทศเชี่ยวชาญพิเศษของจิสด้ากล่าวว่าดาวเทียมแต่ละดวงมีรอบระยะเวลาการถ่ายภาพซ้ำที่เดิมและรายละเอียดภาพที่แตกต่างสามารถถ่ายภาพได้ครอบคลุมและกว้างนะคะติดตามสถานการณ์ได้หลายช่วงเวลาค่ะซึ่งเหมาะกับการติดตามสถานการณ์ผักตบชวาในภาพรวมที่ทั้งมีการเคลื่อนที่และมีการกองสะสมตามลำน้ำของผักตบชวานะคะที่กำจัดไปแล้วด้วยโดยที่ผ่านมาจิสด้าใช้ดาวเทียมในการชี้เป้าพื้นที่ที่พบผักตบชวาไปแล้วจำนวน ยี่สิบห้า จุดและได้ทำการชี้เป้าเพิ่มเติมโดยเชื่อมโยงแหล่งน้ำทั้งสายหลักและก็สายรองในลุ่มน้ำภาคกลางและภาคตะวันออกจำนวน สิบเก้า จังหวัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จุดและในอนาคตจะใช้ดาวเทียมนะคะรายละเอียดสูงเพื่อชี้เป้าให้กับ เพื่อครอบคลุมทั้งประเทศอีกด้วยนะคะ เทคโนโลยีดาวเทียมและนวัตกรรมด้านภูมิสารสนเทศนอกจากจะช่วยประหยัดเวลาในการทำงานและบุคลากรที่จะต้องลงไปสำรวจพื้นที่แล้วนะคะยังสามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายค่ะอย่างเช่นด้านป่าไม้เกษตรทะเลชายฝั่งอีกด้วยค่ะ